สวัสดียามเย็นค่ะ เย็นวันศุกร์นะคะที่ 29 นะคะ มกราคม 64 เนาะ ตอนนี้หนูเพิ่งตื่นค่ะ แล้วหนูก็ออกมาเดินเล่นนะ ที่สนามเด็กเล่นนี่เองเนาะ แก้มใสเนาะ วันนี้ชุดสวยค่ะ วันนี้นางตื่นแล้วแม่นั้นไม่ ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกลูก ไปนู่นดีกว่าไปนู่นไปนู่น ไม่เอา <laughs> ไม่เอา <laughs> ไม่ <laughs> ให้แก้มไปเดินไปนู่น เอ้ย ไปเลยเดินไปเลย ไม่ใช่ no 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 ไม่เอาหรอกลูกพี่เขาโตแล้วไม่เอา ไม่เอาไปนู่น ไปนู่นไปนู่นไปถนนใหญ่ดีกว่าถนนใหญ่ดีกว่าไปนู่นดีกว่าไปเดินนู่นดีกว่า ไป หานกสินกอยู่ไหน นกอยู่ไหนลูก เดินนะคะ เดินตามเนาะ คนสวย เดินเก่งเนาะ คนสวยเดินเก่งเลย ระวังล้มนะระวังล้มนะ <laughs> อ๋อเห็นนกค่ะ เออเห็นนกนก พูดสิลูกนกอ่ะหนูหนุ่มอยู่ในป่าเต็มเลยนกน่ะเห็นไหมน่ะเต็มเลยน่ะแล้ว ไล่ เห็นนกเปล่า <laughs> ไล่นกไล่นก <laughs> เสียงดีด้วย ไล่นก ระวังนะลูกระวังนะ <laughs> มันกลัวเสียงเธอนี่ เออเสียงก็เสียงเก็บใส่แหละ เนาะ นกเยอะ นก นก นกได้พูดดิล่ะ หาหนูหนูหนูบินหนีล่ะ หืม ชาวาเว เอ้ชาวา ได้ยินนกเหรอลูก ได้ยินไหมเนี่ยเต็มเลยนั่นน่ะ ไปเดินนู่นดีกว่าป่ะ โอเคค่ะลูก